สวัสดีครับ Shibainu Natto chan ครับ ตอนนี้พับปองอยู่ในรถยนต์ครับ อ่ายังหน้าร้อนนะที่ญี่ปุ่น กี่องศาตอนนี้ ตอนนี้สามสิบสามองศาแล้วก็ คูลแอร์ยี่สิบสองครับ ข้างนอกร้อนมากมาก แต่ข้างในรถเย็นนะ นัตโตจังกับ ตะกะ นอนสบายครับ <laughs> นัตโตよかったなเมื่อกี้ไปหา บ้านพ่อแม่ตะกะครับ ถ่ายคลิปด้วย สนุกมากครับ ทุกคนดูที่ Omiyage JAPAN คลิปด้วยนะ กรุณาครับ นะจัง คลิปคลิปนี้นัตโตจะไม่ทำอะไรนะนัตโตนอนไปแล้ว <laughs> เอ้ย มือนัตโตมือよしよしよしโอเค นะจังมีความสุข อยู่พ่วง อยู่พ่อแม่ตะกะ กินข้าวด้วย อืม เมื่อวานนัตโตเป็นสิบเดือนแล้วครับ ยินดีด้วยนัตโตเป็นสิบเดือน อีกสองเดือนจะเป็นวันเกิด ครับ จะซื้อให้เค้กนะนัตโตจัง โอเคนะขอนัตโตกับตะกะนอนก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Shibainu Natto chan ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ。